ตาล ใช้น้ำตาลตาช้อน
เออ เดี๋ยวซูม
หนึ่งกิโล ต่อน้ำร้อนต้มเดือด น้ำใบเตยต้มเดือดหนึ่งแก้วตวงสแตนเลสที่จัดให้ วิธีคนนะคะ น้ำตาลหนึ่งกิโลเทลงไปในหม้อ แล้ว นำใบเตยที่ล้างสะอาดแล้วสักสี่ห้าใบประมาณนี้ มัดเป็นคล้ายๆกับมัดดอกไม้จีนนะคะ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าถ้าแน่นมากกลิ่นเตยจะไม่ออก วางลงไปในหม้อ แล้วก็ใช้น้ำร้อนต้มเดือดที่เราต้มเดือดแล้วเป็นน้ำอ่าใบเตยเดือดแล้วหนึ่งแก้วตวงสแตนเลสเต็มแก้วเลยนะคะ เทลงไปจ้ะแล้วก็คนวิธีคนใช้ก้นทัพพี คนอ่าอะไรล่ะทวนเข็มนาฬิกาประมาณสองนาทีค่ะ ก็ละลายอ่าผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งนาทีเหลืออีกหนึ่งนาทีกำลังเริ่มจะละเอียดแล้วนะคะ ไม่มีเสียงสักๆก็ถือว่าก็จะเริ่มละลายเต็มที่แล้ว แป๊บหนึ่งดูไม่มีเม็ดน้ำตาลเป็นเม็ด ละลาย แน่ใจว่าละลายหมดแล้วไม่มีเม็ดน้ำตาลแล้วก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะคะ เพื่อจะได้ความหอมของใบเตยกับน้ำตาลได้ กลิ่นหอมได้ที่พอเย็นแล้วค่อย เอาใส่ ขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณประมาณนี้ค่ะใส่ขวดไว้ที่สำหรับพร้อมพร้อมขายจ้ะ อันนี้คือเสร็จขั้นตอน การคนน้ำตาล